นายจิรพงษ์วรพันธ์ตระกูลตัวแทนชาวบ้านและผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งตลาดล่างและตลาดบน อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียน เรื่องการพิจารณาขอเปิดจุดตัดผ่านทางรถไฟ บริเวณป้อมตำรวจถนนพหลโยธิน อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายพิรเดชสิริวรรณสาร สสจังหวัดนครสวรรค์เขต ห้า เป็นผู้รับหนังสือร้องเรียน โดยจากการสอบถามปัญหาดังกล่าว นายจิรพงษ์วรพันธ์ตระกูล และผู้ที่ได้รับผลกระทบ บอกว่าที่มายื่นหนังสือร้องเรียนในวันนี้ เนื่องจากจะมีการปิดทางรถไฟ และไม่ให้มีการข้ามทางรถไฟบริเวณป้อมตำรวจถนนพหลโยธิน อำเภอตาคลี อย่างเป็นการถาวร ซึ่งเป็นจุดตัดทางข้ามรถไฟ และเป็นจุดที่มีพี่น้องประชาชนชาวอำเภอตาคลี และอำเภอใกล้เคียง ใช้สัญจรไปมาซึ่งเป็นเส้นทางหลัก ชาวบ้านจึงอยากจะขอให้ทางการรถไฟได้เปิดเอาไว้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาเช่นเดิม ทั้งนี้ด้านนายพีรเดชสิริวรรณสาร สสเขต ห้า นครสวรรค์ กล่าวว่าการมารับหนังสือร้องเรียนในครั้งนี้ เรื่องการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ ซึ่งได้รับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนบางส่วนแล้ว และตนจะประสานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุย และหลังจากนี้จะนำเรื่องราวทั้งหมดไปเสนอต่อที่ประชุม และติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมให้เร็วที่สุด เพื่อหาทางออกร่วมกัน